ซ่อมซ่อมเลยครับ
ไม่ซ่อมไม่ได้ครับ
ซ่อมซ่อมเนี่ยครับ
ซ่อมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่งั้นไม่งั้นต้องยอมครับ
ทำไมครับ คุณชนนะครับ
คือคุณมาทางเนี้ยมันต้องต้องยอมรับสภาพอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่น่าซ่อมครับซ่อมไม่รู้ว่ารถจอดอยู่ก็ต้องซ่อมครับ ไม่ซ่อมผมก็ไม่เอาแค่นั้นแหละ
ไม่ซ่อมครับ ไม่ซ่อมผมจับนะครับ
โอเคงั้นผมก็ซ่อมแล้วกัน เดี๋ยวผมซ่อมเองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อ่าไม่ใช่ผมนะซ่อมไม่ได้นะ
ชนหลายรอบเลยเฮ้ยยังเป็นไรเนี่ย
รถรถพี่มันดิฟป่ะครับเมื่อกี้อะ
เอา take สองเลย take สองเลยถ้ายิงอย่างเงี้ย take สองเลยครับ take สองครับ ชนเป็นไรอ่ะเบรกเป็นเหรอรถอ่ะ
โทษนะพี่ไม่ไม่กี้รถพี่มันดิฟอะครับพี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะดิฟตอนไหนครับผมก็ขับมาปกติอะ
ดูไม่เป็นนะครับชะลอไม่เป็นเหรอรู้ว่ารถมันหมุนหมุนอ่ะ
ผมผมไม่ใช่หมอดูนะพี่ผมจะดูล่วงหน้าได้อะ
รู้ว่าทำไมพูดจาอย่างเงี้ยครับแล้วคำขอโทษไม่เป็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่ก็คือ
นะซ่อมเสร็จยัง
แล้วก็ถามว่าขอโทษไม่เป็นเหรอครับ
มันมันมันเป็นเรื่องแค่นี้ครับ
ฮัลโหลครับคำขอโทษไม่เป็นเหรอ
ซ่อมเสร็จยังครับซ่อมเสร็จยังครับไปนะครับนับเวลาห้าวินะ
ชนอีกแล้วเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเนี่ยชนบ่อยจังอ่ะ
โอ้อะไรอะไรคุณร้องอะไรคุณร้องอะไรคุณมาร้องเรียนมาคุณมาร้องเรียนมาคุณมาร้องเรียนมา
ชนหลายรอบแล้วเนี่ยมามามาซ่อมนี้ซ่อมนี้ซ่อมนี้ซ่อมอ่ะซ่อมซ่อมนี้ซ่อมซ่อม
จับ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 
ซ่อมอะไรซ่อมอะไรซ่อมอะไรคุณ
หลายรอบแล้วครับเนี่
จับเลยจับ
ซ่อมอะไรคุณ
ยชนหลาย
เลยจับเลย
ซ่อมอะไร
รอบแล้ว
จับจับเลยครับ
ว่าจับเลย
อะไรคุณซ่อมอะไรคุณซ่อมอะไร
พี่จับจับจับเลยครับ
หลายรอบแล้วครับเนี่ย
จับเลยจับเลยจับเลย
โอ้คุณเบี่ยงมาแท้ๆโอ้โหอะไรวะ